ดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักวันนี้วันที่ 9 เดือนธันวาคม 2566 นะครับ เราเข้ามาสำรวจแปลงทุเรียนของเรานะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือวันนี้น้ำค้างลงเยอะมากครับ เปียกเลยนะครับ น้ำค้างลงเยอะมากนี่ครับ โอ้โห ดูครับ น้ำค้างนี่มีแต่น้ำค้างทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเจอใบทุเรียนถูกแมลงที่เขาหากินกลางคืน กัดทำลายยอดเยอะเลยครับ วันนี้เราก็มาป้องกันครับพี่น้องสำหรับวันนี้เราก็จะมาป้องกันแมลง ไม่ให้เขามาทำลายยอดของเขา แล้วเราก็เติมป้องกันเชื้อรา เชื้อราตัวนี้คือสนิมจุดสาหร่ายนะครับ ถ้าน้ำค้างลง เดี๋ยวใบเขาจะเป็นสนิมจุดสาหร่ายนะครับ เราก็เติมยาป้องกันเชื้อรา คือพวกโรคสนิมจุดสาหร่าย แล้วทีนี้ก็คือยาป้องกันแมลง เติมลงไปด้วยครับพี่น้องอ้าวแล้วปุ๋ยเติมไหมสำหรับปุ๋ย ก็เราเห็นใบเขาออกมาแล้ว พี่น้องเราก็เติมปุ๋ยเข้าไปครับ สูตรเสมอครับปุ๋ยสูตรเสมอเราก็เติมลงไป แล้วมีอะไรบ้างเราก็เติมแมกนีเซียมกับแคลเซียมนะครับ พี่น้องเราจะเติมแมกนีเซียมแคลเซียม แล้วก็สังกะสีอ้าวเยอะเลยครับพี่น้องสำหรับช่วงน้ำค้างลง น้ำหมอกลงนี้แหละพี่น้องศัตรูก็มาเยอะโรคพืชก็ตามมา โอ้โหครับ เพียบแล้วครับพี่น้องเอ๋ยโรคพืชก็พวกจำพวกไอ้ช่วงหน้าหนาวนี่ก็มาแล้วก็มาเยือนเยอะเลยนะครับ ใบสนิมจุดสาหร่าย น้ำค้างลง เป็นเชื้อราในใบราดำแล้วทีนี้แมลงก็เปลี่ยนไปศัตรูเขาก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวก็ไรแดงก็มาเยือนของเราอีกแมลงหากินกลางคืนก็เยอะเราก็ป้องกันเขาสำหรับแปลงนี้ก็โดนแมลงกินใบไปเยอะครับ ไม่ทันครับพี่น้องเราเข้ามาไม่ทัน เพราะเราเข้าไปยุ่งอยู่กับมังคุดอยู่หลายวัน ทุเรียนเราไม่ได้เข้ามาก็เลยเป็นเช่นนี้ นี่ครับสภาพบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบจะ7 โมงเช้าแล้วครับ เราจะทำการพ่นก่อนแดดขึ้นเยอะๆนะครับ ถ้าแดดออกแรงๆเราก็หยุดพ่นนะครับ เดี๋ยวใบเขาไหม้นะครับ พี่น้อง เราก็เติมอ้าวมีอะไรบ้างเอาลืมซะแล้วครับพี่น้อง เราก็เติมยาป้องกันเชื้อรา พวกโรคสนิมจุดสาหร่าย เติมยาป้องกันแมลง เติมปุ๋ยสูตรเสมอ แมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือธาตุสังกะสีนะครับพี่น้อง สำหรับสวนของเรานี้เติมธาตุสังกะสีอยู่บ่อยๆเลยช่วงนี้ เพราะมันเป็นอุณหภูมิ เดี๋ยวก็กลางคืนนี่แหละครับ กลางคืนเย็นมากๆเลยครับ หนาวอีกต่างหาก บางวันตกกลางวันมา เอ้า ร้อนไปเช่นงั้นพี่น้อง สำหรับต้นไม้ของเราก็ปรับสภาพอุณหภูมิในตัวแทบไม่ทัน เราก็ใช้ไอ้สังกะสีนี่แหละครับพี่น้องเข้ามาช่วยครับ ถ้าเป็นคนก็สังกะสีเราไปมุงหลังคากันแดด ตอนนี้เป็นพืชก็สังกะสีนี่แหละครับ สำหรับพืชมันเป็นธาตุอาหารสำหรับพืชที่ทำมาสำหรับพืชโดยเฉพาะครับ เอาละครับ เราก็มาให้เห็นไอ้ตัวแมลงที่กินใบกลางคืนของเราตัวแค่นี้นะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังอยู่ด้วยกัน 2 ตัว นี่ครับเขาอยู่ด้วยกัน 2 ตัว เขากินอิ่มหนำสำราญแล้ว เขาก็มาอยู่ด้วยกัน โอ้ยเนาะเป็นตาอิจฉามึงเถอะเนาะ เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะว้ายมาบาดตาบาดใจกูคักแถว่า เขาก็กิน ใบลักษณะมันก็เป็นแหว่งๆอย่างเช่นนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับเยอะเลยนะครับนู่นหลายคู่เลยครับพี่น้องโอ้โห ต่อหน้าต่อตากับผมเลยนะท่าน เยอะเลยนี่นี่นี่น่ากินเสร็จแล้วก็ โอ้โห จัดไปครับนี่นี่ครับนี่อีกคู่หนึ่ง นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมครับพี่นี่แหละตัวนี้แหละครับที่มากินใบกลางคืนของเราครับมากินใบทุเรียนตอนกลางคืนของเราตอนเช้าเขาก็มาจับคู่กันซะแล้วแล้วเขาก็ขยายเผ่าพันธุ์ออกไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าใครไม่มาสังเกตดูก็โอ้โหไม่นานใบทุเรียนเราออกมาก็ไม่เหลือหรอกครับ เรามาอีกหนึ่งต้น เรามาเจออีกหนึ่งต้นเดี๋ยวคือกิ่งนี้ไอ้กิ่งนี้ไม่ใช่ว่าท่านเห็นใบลักษณะเช่นนี้แล้วท่านจะบอกว่าโอ้ แล้วท่านไม่ให้น้ำทุเรียนเหรอทุเรียนท่านกำลังจะตายแล้วไม่ใช่นะครับ หนอนเข้าไปเจาะกิ่งเขาเรียบร้อยแล้วนี่ครับโทษนะครับนี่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 ตรงเข้าตรงนี้นะครับหนอนเข้าไปเจาะกิ่งเขาแล้วครับพี่น้องท่านก็ตัดกิ่งเขาออกเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็ระบาดเยอะเหมือนกันระหว่างหนอนโอ้โหยอดต้นนี้ ทั้งแมลงทั้งหนอนเอาครับพี่น้องเอ๋ย ท่านก็จัดเข้าไปครับพี่น้องช่วงนี้ท่านเข้าไปดูสวนของท่านด้วยนะครับทุเรียนนี่ท่านต้องเข้าไปเดินสำรวจดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสวนของท่าน ปาดโธ่ คือยังเป็นอย่างสี่ดูไปซะเกือบหมดแล้วครับ อุตส่าห์ลงทุนมาเพื่อให้แตกใบอ่อนมาเรียบร้อยแล้วก็เพื่อมาให้แมลงกินเชี่ยวเลยเดียวเหรอโอ้ย ครับไปครับวันนี้ มาแนะนำให้แค่นี้นะครับพี่น้องช่วงนี้ท่านเข้าไปสำรวจสวนทุเรียนของท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปพ่นปุ๋ยพ่นยาก่อนครับสวัสดีครับ